สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
สวัสดีครับเบ้าดำครับ
มื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มสิพาพี่น้องค่ะมาก้อยบักหอยเนี่ยนะที่เขางมบังแหลงเนี่ยเนาะเธอเนาะดิ นายหูดำเพิ่นซอยเรียบร้อยแล้วค่ะซอยนิดหน่อยส่วนแล้วว่าคอยเสบสด สดแสบๆเนาะพี่น้องเนาะมีอันนี้พุ่นของเรา อันนี้ของนายหูดำค่ะอันนี้ของสาวเฉิ่มปิ้งหนูตัวนี้ตัวกินหอยก็เลยถึงนายหูดำกินนะคะสาวเฉิ่มก็ได้กินหอยที่เขาเลี้ยงไว้ อืม มา ลวกหอยเรียบร้อยแล้วเนาะเอากระบีบบักนาวใส่ค่ะ มะนาวสมๆ สีสมๆไม่รวย พี่น้องถามดิละล่าละล่าก็แปลว่าพี่น้องถามถามกับมันละล่าคืออย่าง เหมือนจะว่าอหย่างกันล่ะ น้ำบักนาวละล่าจังเสีย สาวเสริมจะมากติดเว้าแบบนี้เนาะก็เหมือนก็ก็บ่มีหยังคำว่าละล่าคือบ่มีหยังนั่นล่ะก็เหมือนน้ำมะนาวซื่อๆสินะพี่น้อง น้ำบักนาวใส่เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ชูรสลงไปค่ะ ข้าวคั่ว
โอ้ยไม่ดี
คั่วไม่ไหม้หอมๆอุ้ยนั่น
อืม
เหลือขายเด้อก็ค่อยสิมีอยู่ในกระปุก <laughs> พริกค่ะ เที่ยวนั้นพูดจะเสริมลาบอีหยังเนาะเผ็ดเป็น น้ำปลากันแล้วก็สิหยอดปลาร้าหน่อยนึง น้ำปลาร้านิดหน่อย หอมนี่เนาะ ถึงน้ำปลาร้า คนให้เข้ากันคนเทื่อเดียวรส หัวหอม ตะไคร้ ใบมะกรูด
ใบมะนาว
หืม
ใบมะนาว
เธอแปลไปผลงานมันจะใส่ไป
แล้วหลังๆกำลังปรุงงาม
<laughs>
แซ่บเลยดิหอมแท้ดิ ใส่ใบมะนาว
นี่ดีป่ะเธอ
แม่น ที่จะหอมไปเลยแหละ มันมีขมอีก
อ่ะซีมสิ หอมค่ะ ออกกันเนี่ย
อืม
อืมแซ่บพี่น้อง อยากกินก้อยหอยจังว่า อืม เนี่ยกินเต็มโต๊ะแล้วยังสิมีเนี่ยกินเสริมมาอีกที่ไหนพี่น้อง ทั้งแกงป่าทั้งออมทั้งลาบหอยยังสิตำบักฮุ้งอีกเด้อไหนค่ะ กินเข้าไปพี่น้องมา เผ็ดเผ็ดค่ะตำบักพริกเด้อค่ะมื้อนี่
นี่ ทั้งแห้งทั้งดิบครับ
ทั้งแห้งทั้งดิบใส่กันไปเลย อืม ตำบักหุ่งอีกก่อนค่ะ อืมเอ้ยถือเส้นบักหุ่งแดงจึงครึ่ง มือใดกับมือนั่นเด้อพี่น้องเด้อ มือใดกับมือนั่นซะเสริมนะ ตำบักหุ่งขาดบ่ได้อีหลีเพราะว่ามันอยาก
เมื่อเดียวดีบ่เถอะ
มือนี้ใส่หน่วยเดียวเพราะว่ามันใกล้สิหมดแล้ว
แพ้ไว้กินเนี่ยนะ
อืม อืม
ไหลๆครับ
ไม่ได้ใส่น้ำปูไข่น้องมือนี่เนาะ
ไอ้นี่นะปูมาให้แล้ว
เอาบ่มีบ่
นี่
อืม กำลังถามหาน้ำปูอยู่ เอาไปดองจักมือล่ะว่าสิขายต้นเดือนนี้ดินี่เอ้ยว่าสิขายกลางเดือนนี้กะอหย่างก็ฝนบ่มี
ใส่น้ำปลาลงไปหอมแล้วดิ อืมยายไม่กี่ทีเซลเซลเท
เดี๋ยวแต่สิว่าได้สะเสม เดี๋ยวแต่ผู้ใดสิว่าขี้ที่หรือว่าผู้ใดบ่ว่าบ่ขี้ที่ <laughs> มันอยู่ที่เรานะคะ ก็ไม่ทำใครเดือดร้อนก็พออันนั้นเด้ กินน้ำปลาแดกยังสูนน้ำปูนี่ <laughs> หึงดีมากค่ะ
อ๋อ นี่มึงเหรอ
อืม เอ้าคนว่าคือบอกให้พักหน่อยๆนึงคือไรแล้วเนาะเธอ คนว่าตอนเขาบอกเบิ้งอันนั้นคือหน่อยๆนึง บัดต่ำมาแล้วก็ใส่นั่นใส่นี่ไปแล้วเตี้ย
อืม
มามามาพี่น้องไปหักยอดกระถินในนี้แล้วเธอ มาได้ค่ะไปเดี๋ยวมากินข้าวกินน้ำน้ำกันค่ะพี่น้อง
ไม่ใช่น้ำไม่ใช่กูมึงเหรอ
ฮะ จากทางนี่แหละพร้อมแล้วเนี่ยพร้อมลุยละ ตำบักหุ่ง เอ้ยตำบักหุ่งบ่เคยซิมจักเถื่อเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บปะติ
ตำแล้วมันแซ่บรวด
สวัสดีครับ อืม
อืมแซ่บเลยอ่ะ
ปิดไว้เนี่ยอย่าเปิดเลย รวยกันครับรวยกันรวยกัน
อืมผมมักหนูบ้าง ฮะ โตป่ะเนาะ อืม
อืมเอาละ อืม ปิ้งไปกินโรงเรียนเมื่อกี้ห่อเขากินกับปิ้งหนูกับ
อืม
เกลียวเยอะ
มันก็บ่แปลกเลยผู้มันมักเนาะ อืม น้ำหอยแซ่บ ไม่ได้กินโดนละ หืม ร้านไส้กล้วยป่ะแม่ พ่อกับแม่อิ่มเลยเด้อค่ะเพิ่นกินปิ้งหมู อืม อืม ลาบมันสิหอมหอม มันเหมือนลาบหอยอยู่น้ำร้านอาหารนะ หนูย้ำนี่ก็มันดีอยู่ตลอดเนาะ
มันเนาะหอยคือเบิดเท่าใดนั่น
อืม หอยมาสะปุ่นนะ
มันมีน้อยๆบ่แม่นเด้อ ได้ฮู้ซั่น
นี่กินแต่ละอย่างหลายหลายพี่น้อง
อืม เนี่ยอยู่น้ำดีจ้ะ อยู่น้ำดีจริงแหละ
อืม ฉันเป็นสิแบบ ทุกมือนี่นะขนาดแบบว่าเอียงกับ ผู้ที่เพิ่นมีเงิน เพิ่นอยู่ห้องแอร์ห้องหยังเพิ่นก็ยังไม่เฮ็ดบ้านสวนตากอากาศไว้ เพราะว่าธรรมศาสตร์มันลดลงทุกมื้อเลยเป็นหนังเสมอ
มันใครมีได้ทำได้
อืม
เอองานอยู่ดอก บ่เปิดได้เทื่อเลย
อืม เออ เฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮ็ดปลาแดกละมื้อ มื้ออื่นจะไป เบิ่งเห็ดปวกอยู่เด้อ อ่อนสอน อ่อนสอนทางอื่นมาได้เก็บเห็ดพี่น้อง อุ่นไปอุ่นมาคือหวานหวานนี่อย่าง
ก็หวานตามมาคำอ่ะ
เขาชิมแล้วหวานปะ
แม่มันเนี่ย
มันปากมันหวานไปเองอะ
อืม หวานมาคำ
บ้า หวานไปนี่พุ่นมา
คำบอกหวานเนี่ย
มาแต่แรกคือบ่หวานสินะ
นี่สุกจะกินมันห่อนๆเนาะ อุ่นไปมาขวานลงมาเนี่ย
ไว้ก็มาเลี้ยงไว้ เอามาไว้กินพี่น้อง หลายหลายอ่างพี่น้องยุ่นวันนี้อยู่ว่าหอยเจ้าของก็สีเงียบไป
ตัวการแบบนะที่
อืม จะลืมบอกเฮ้ย โจกินต้มไปอุดหูไว้ อันนี้ไม่อยากอุดเนี่ย
มาอีก
น่ะนั่ง
มาอีกดีกินอีก <laughs> พอจะเห็นนะไม่พลาด
ทั้งไงทั้งมัน ผู้มักหนูนะ ถ้าตัวรุ่นนี้ที่ว่าเป็นอบอง
สองร้อย ดูดิสองร้อย
สองร้อย บิฉันซื้อมาให้เขากินบ้าง ร้อยสาวว่าสันน้อยหน่อยเนาะ หนูเลี้ยงอีกเด้ เขาไม่เห็นสาวเสริมเลือกกินสาวเสริมกินหนูเลี้ยงดอก เอ้ย หนูเลี้ยงไปเลี้ยงดีดีหนูได้กินดีก็ยังเนี่ย
มันต่างกันเนี่ย มันแซ่บต่าง หนูเลี้ยงจะมัน มันหัวอาหาร ไอ้มันธรรมชาติ
อืม
มันหัวอาหารปิ้งหยดจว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 ดเลย มันธรรมชาตินี่ค่อยหยดจวดจวดไป
เรามักแล้วเราก็เอาใจใส่พี่น้องรู้ป่าวว่าเสริมนึกว่าในหูดำหายตัวไปใส่แล้วไปนั่งปิ้งอยู่บางพ่อครัวเขาครัวนะจากสมอง
ปิ้งหมูน้ำ
อืม ปิ้งหนูฮะมันปิ้งได้มันก็เป็นตะกินเนาะ หนังเหลืองมันก็ยกครบ อืม
ต้องงานกินเลย โอเค เข้าไปไหนเนี่ย เอาไหนนะ
กินในเมิร์ดจะได้ง่ายเร็ว
อันนั้นในวัดปะ
ๆปันก้าง
ไม่อย่าง
เข่ายุกรอบ
แข็ง
<laughs> ว่าแสบคือเขาบ้านเธอแล้ว เขาทั้งบ้านเธอมันเป็นเขาแสบเด้อ อืม บ้านเธอนี่มักหนูเป็นชีวิตจิตใจเธอเนาะ ส่วนหลาย
น้ำนี่มันไหลออกจ้ะ
เออ
น้ำมีน้ำท่วมไปไหลออกมันรู้ตื่นตื่น ไม่เห็นฝนตกจริงนะ
ปีนี้มีหนูตั้งประเทศพร้อม ปีนี้เนี่ยมีหนูตั้งประเทศเข้ามาใน หมู่บ้านในหัวดำ หนูสายพันธุ์ใหม่ หนูจิงโจ้ อืม แบบ กระถินเกษตร มักหลายกันกินกับตำหุ่ง
อืม
อืม พี่น้องเสื้อปะ มีตั้งแต่อันนั้นก็ มีตั้งแต่ฝ้าห้องมาลืมบึมบั่มมา
อืม อิ่มครับครับ
อืม อืมเอาละ
โอ้เรือไป ไว้ต่อยครับ เป็นไงไร
อืม อิ่มเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ใส่ต่ำหุ่นอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง อะไรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กับหาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันในค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวแหลงค่ะข้าวแหลงแต่ละมือสะเสริมค่ะ ใครเป็นผู้อื่นมันก็นอนได้หลายตื่นเลยล่ะค่ะแต่ว่าบ้านสะเสริมเป็นเวลาปกติเนาะค่ะ นี่ในกับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สะเสริมหักพี่น้องนะคะ